วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมาเคลียร์บ้าน
หรือของบริจาคจ้า
<laughs> รื้อของบริจาคจ้าแล้วให้ทุกคนดูว่ารอบนี้ในรอบเท่าไหร่หู มีดออกมาอย่างนี้เลยเหรอฝั่งนี้ใช่ไหม จัดไปอันนี้คือทางเข้าที่
นี่มา
มีเต็ม
นี่
เฮ้ยตรงนี้เลย
ประมาณนี้
โอเค
อันนี้อ่ะ
ไปเลย เขียนเซลล์ไหม
ไม่ถ้าติดเหลือง
ไปจากเน็ตข้างบนใช่ไหมบริจาคไปลงได้เดี๋ยวเอารถเข็นให้ก่อน
แม่นบอก
ใช่เน็ตจะมีถ้าเป็นแบบลงมาจากข้างบนมันจะเป็นป้ายแปะ ว่าบริจาคเดี๋ยวเอาตัวช่วยพี่เสือมาแป๊บ
พี่โอไหมอ่ะนี่
ไหนดูดิ อ๋อนั้นเซลล์ไม่ใช่ เซลล์คือฝั่งนู้น นี่ถุงเซลล์ด้วย อ๋อพี่เสือจัดไว้เรียบร้อยมากพี่เสือลองนับซิว่ามันกี่ลูกลองนับเนี่ยค่ะหนึ่งถุงสต็อกแบบเต็มเต็ม แน่นๆ อันนี้เราบริจาคในรอบ8 เดือนได้ไหม น่าจะได้ละ8 เดือน นี่อยากให้ดู เยอะมากเลย ตอนแรกจะบริจาคตั้งแต่ตอนช่วง น้ำท่วมแต่ว่ามูลนิธิเขาไม่ว่างค่ะเพราะว่าเขาไปช่วยน้ำท่วมทีนี้ก็เลยต้องรอคิวใหม่พอรอคิวใหม่ก็คือได้ตอนนี้
ประมาณ 34 ลูก
โอเคหนูบอกเขาไว้30แถมให้อีก4 <laughs> เดี๋ยวแถมให้อีก4มาเดี๋ยวเราจะมาเข็นกันแล้วนะจ๊ะ
เอาออกไปเลยบ่
เฮียถุงนะ มาคอยดูเฮ้ยได้อยู่ หนูได้แต่หมุนหนูจะหมุนหัวไงวะ
ลากไปเลยค่ะไม่ต้อง
ร่างนี้เหรอ กลัวมันร่วง พี่เหลี่ยม <laughs> สร้างงานเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาตั้งหลักก่อน เดี๋ยวขอถอยมาตั้งหลักแป๊บมันเป็นช่องแคบ มันเป็นช่องแคบที่จะออกมาหน้าบ้านแป๊บนึงนะคะ วิแบตจะหมดด้วยอ่ะแรงมาก นี่อ่ะเดี๋ยว โอเค พื้นที่ก่อน นี่ต้องเหลือเซฟไว้ตอนเอาขึ้นรถด้วยนะเนี่ยแบตหมด โอเค โอเคพี่เหลี่ยมนั่นแหละแล้วเดี๋ยวนี้ก็ดึงมาให้เองโอเค กองไว้นี่แล้วกัน ทีละถุงทีละถุงโอเคมา
ทำอะไรคะน้องเนท
มาใช้แรงงานออกกำลังกาย
เนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
บริจาคไง
เฮ้ย
อะไรทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ขยับซ้ายขวา ขยับอย่างนี้ มาตามมา
นะ จะทำอะไรกันเนี่ย
แล้วใส่เสื้อไหมพรมมาเลย <laughs> ร้อนแล้วเนี่ย
อากาศเย็นค่ะช่วงนี้
แล้วก็มาใช้เหงื่อออก
โห
เป็นไง
อย่าบอกนะว่านี่บริจาคหมดเลยอะ
บริจาคหมดเลย บริจาคทั้งหมดเลยแล้วก็อีกประมาณ10 นาทีเขาจะมาถึงแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมไว้ก่อน
โอเค เก่งมาก
เก่งมาก เมื่อกี้สร้างงาน
เพราะเราขายแต่หัวผ้าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วอันนี้ก็จะเป็นของอ่าง
หางหาง ดูสิแม่ประมาณกี่ถุงน้องเนท
ของอ่าง 30 กว่าถุง
โอ
แต่จ้ริงๆสวยนะมีแบบงานสวยเยอะอยู่นะ
อืม
เรามาจับ ว่านี่อีก
แม่แอบดู พี่เสือพี่เลียม น้องเนท
ใส่เสื้อไหมพรมมาต้อนรับ
ก็อากาศเย็น
เย็น เย็นมากเลยดูดิหิมะตกแล้ว
หิมะตกใส่หน้าเลยอ่ะ
หิมะตกใส่หน้าแล้ว พอแล้วพอแล้ว
หนูเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เก็บสะสมมาเท่าไหร่น้องเนท
อันนี้แค่ประมาณรอบที่แล้วที่เราไปจากรวมกับอันเนี้ย นี่ว่าประมาณ8 เดือน นี่ประมาณ8 เดือนได้8 เดือน9 เดือนได้จริงๆเขาต้องมาเอาตั้งแต่ตอนน้ำท่วมข่าวน้ำท่วมอ่ะแต่ว่าเขาไปช่วยน้ำท่วมหมด
อืม
หอบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่ เห็นไหมพนักงาน วิ่งเลยค่ะ
เนี่ยมันจะเขียนว่าบริจาคไง
เออ
ถูก
บริจาค
บริจาค
เยอะนะแม่
งานตัวดีก็มีก็คือรวมไปเลย
มาซักแล้วด้วยนะ
เพราะแบบขี้เกียจขายอ่ะ
อือฮึ
<laughs> ซักแล้วด้วยใช่ซักหมดแล้ว
จะไปแจกลูกค้าตอนเอฟพอลูกค้าได้ไปบอกไม่สวยเดี๋ยวจะหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อีก
ก็เลยนี่ บริจาคให้หมดเลย
บริจาควัดวัดอะไรคะ
ไม่เป็นมูลนิธิกระจกเงาใช่เขาก็จะเอาไป
อ๋อมูลนิธิกระจกเงา
แจกจ่ายตามแบบ บ้านพักต่างๆ
<laughs>
เหงื่อออก มาแล้ว รถมาพอดีเลย มาเตรียมของบริจาคกันจ้ะ รถมาพอดีเลยทุกคน เท่เด ทะเบียนเดิมหรือเปล่าดูสิ เลขที่ออกงวดนี้จ้ะ5สวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลย หาแสง มุมไหนดี โอเค มาวันนี้น้องเนทจะมาเตรียมของไปบริจาคค่ะกับมูลนิธิกระจกเงาที่นี่นะจ๊ะแล้วก็วันนี้เราจะมีด้วยกัน ผ้าทั้งหมดเลย ผ้าทั้งหมดเลยซักพร้อมใส่อันนี้จะเป็นตัวบริจาคพี่สวัสดีค่ะยกได้เลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหมดเลยตรงนี้กำลังเอาลงมาอีกแป๊บหนึ่งนะ โอเค พี่เขากำลังทยอยยกแล้วก็ น้องเนทและพี่ๆที่นี่ก็กำลังทยอยเอาออกมาจากกรงล็อกโกดัง เดี๋ยวนะ เป็นแบบถุงใหญ่ๆมาเป็นรถคันใหญ่เลย มา ขอถ่ายหน่อยนะคะ พี่รอบที่แล้วพี่มาใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออนี่จำได้เลย
จำได้เลย
<laughs> รอบนี้ไม่ต้องขึ้นชั้น2ลงรออยู่ข้างล่างเลย ช่วยกันยกก่อน อันนี้มือโปร มือหนูหอบเลยอะ มือโปร ฟู บ้านโล่งแล้วพี่เสือ บ้านโล่งแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะโล่งกว่านี้ ใช่ไหม เพราะเรายังมีอีกครึ่งหนึ่งที่จะแบบว่าเราแยกไว้เป็นตัวงานราคาเด็ด โอ้หอบมากตัวงานราคาเด็ด มัน จิบจิบ หน้ามืดแล้วเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวเราจะไปดูที่รถกัน เสียงได้หายใจดังมาก นี่ พี่เสือไปเดี๋ยวค่าโดบเดี๋ยวค่าให้โดบกาแฟเบิ้ลคูณ2จัดปะ เยอะ <laughs> หมด เต็มแน่นๆ พี่เลียมเนี่ยขอโทรศัพท์หน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่เลียมถ่ายรูปให้ แนวนอนนี้ หนึ่งนะ